สายซีฟู้ดคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปที่ตลาดซีฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในโซลเกาหลีนะคะ ดูคุณป้าเขาจับ นี่ตัวใหญ่มาก นี่ให้ดูทุกคนปู นี่ให้ดูมันเลิศปะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอแพทอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เกาหลีนะทุกคน แท็บจะพาทุกคนไปกินอีกแล้วนะคะ สายซีฟู้ดคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปที่ตลาดซีฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในโซลเกาหลีนะคะ ซึ่งแท็บเคยพาไปแล้วรอบนึง แต่รอบนี้มากับคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นซีฟู้ดมันจะจัดเต็มมากๆนะคะ ชื่อตลาดนอยางจินจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขึ้นแท็กซี่เลยค่ะ มันไม่ได้มาส่งตรงเราลงนะคะ เราต้องข้าม อุโมงค์เล็กๆมานะคะ คนแถวนี้จะเป็นคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่น่ากลัวมากนะคะ คือเขาวางไว้อย่างนี้เลยอะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ได้กินแบบสะใจแน่ๆ อุ้ยเป่าฮื้อ น่ากินมาก คราวที่แล้วนะคะ ซื้อตรงนี้นะคะ ปลาเนี้ยแม่ชอบกินมาก เขาเรียกว่าโตเป่าหยุยนะคะ ภาษาไทยไม่รู้ปลาอะไรอะ แม่คะแม่ โตเป่าหยุยนี่ปลาภาษาไทยแปลว่าอะไร
ตัวเบาหยี
หยี
หยีปากก็อย่างนี้ด้วยเพราะว่า
<laughs>
เป็นภาษากวางตุ้ง
ปากต้องไงนะแม่ เดี๋ยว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 ขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอสาธิต
ตัวเป่าหยี
ต้องหยีอย่างเงี้ยเหรอ
หยี
ต้องทำปากให้เหมือนแม่นะทุกคน พ่อบอกว่า
เราเป็นภาษา
พ่อซื้อเครื่องที่มันเป็นแบบล่ามเกาหลีมา
เกาหลี
แล้วนางภูมิใจนำเสนอมาก แต่คือใช้คือยากมากต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเหรอ
อ๋อต้องมีว่ะ
ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะจ๊ะ
มันก็แชร์อินเทอร์เน็ตจากมือ
งั้นก็ใช้ Google Translate ก็ได้นะ <laughs> ร้านฝั่งนี้ก็คือปูเยอะมาก พี่วินบอกว่าให้ขึ้นไปร้านด้านบนนะคะ เพราะว่าร้านด้านบนมันถูก เราก็ลองมาเลือกดูกันก่อนว่าร้านไหนน่ากินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ร้านนี้เขาก็จะบอกราคาไว้ ร้านเบอร์สิบหกน่ากินเพราะอะไรรู้ปะดาราเยอะ หรือมันจะเป็นร้านดังในนี้ เพราะร้านอื่นไม่มีรูปดาราติด แต่ร้านนี้น่ากินสุด มันทำให้เราอยากกินร้านนี้ขึ้นมาทันทีเลย หญิง ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูร้านอาหารอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเลือกซีฟู้ดซื้อซีฟู้ดกัน เป็นไงคลิปนี้จะเห็นว่าสีผมเป็นสีใหม่นะคะ สีอ่อนทำเป็นแบบสีน้ำตาลแอช ใครชอบก็เม้นต์มาบอกหน่อยว่าสีผมเป็นไง ชั้นสองก็ยังมีขายซีฟู้ดอยู่นะคะ ซึ่งเราซื้อชั้นสองเพราะวินบอกว่ามันถูกกว่านะคะ นิดนึง อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกหรืออะไรก็ไม่รับประกันนะคะ ก็ลองมาดูกันเองนะคะ เดี๋ยวเราซื้อชั้นสองแล้วจะหิวมาก ฉันเบื่อมาก ฉันบอกว่าเสื้อฉันสวยไหม ฉันซื้อมาได้ในราคาถูกมาก แม่บอกเสื้อแม่สวยไหมหมื่นห้าขิงด้วย มีขิง มีขิงฉันด้วย อ่าอ่าไปเลือกอาหารทะเลกันค่ะ เดินที่นี่ห้ามใส่รองเท้าแตะนะคะ มันเปียกนะเด้อ ป้าเขาก็ขายของเก่ง
How much?
นี่ก็คือยังอยู่นี่อยู่เลย แม่ใช้ skill ภาษาอังกฤษแล้วนะ ซาเกะซาเกะแปลว่าลดให้หน่อย อืมน่ากินมาก ตัวใหญ่มาก ปูมาที่นี่ก็คือตัวแบบ ใหญ่กว่ามืออะไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงนะคะ คลิปนี้ก็คือพ่อแม่บอกว่าอยากจะมาลองกินปูม้ากันว่ารสยังไงนะคะ แล้วก็นี่เป็นปู อันนี้ปูอลาสก้านะคะ ตัวนี้ เจ็ดหมื่น วอน แอบแพงนะที่เนี้ย สรุปร้านนี้นะคะ เราซื้อได้แค่ปูนะคะ เพราะว่ามันแอบแพงนิดนึงนะทุกคน เราก็เลยซื้อแค่ปู สามหมื่นห้าพัน วอนนะคะ ปูสามตัว คราวที่แล้วมาใช่ป่ะ เราก็คือแบบซื้อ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 เลยให้มันจบจบร้านเดียว เพราะว่าเราคิดว่าราคามันก็แบบคงใกล้ๆกันอะแต่จริงๆอ่ะมันมีการที่แบบราคาดีราคาไม่ดีต่อได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งฉันไม่เคยต่อไง มาซื้อซาชิมิต่อจ้า ชิ้นนี้เก้าร้อยกว่าบาทนะคะ พี่วินเขาซื้อปูนะคะ นี่ซื้อตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ดูคุณป้าเขาจับ นี่ตัวใหญ่มาก ตัวนี้มัมมี่ก็คือคุยรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่อง
ไม่คือเราอะมาเกาหลีกันบ่อย เมื่อก่อนก็คือแบบมาเจอลูกค้ามาเจออะไรอย่างเงี้ยก็เจอที่เกาหลีนะ ก็มาทุกแบบสองสามเดือน เพราะฉะนั้นแม่เขาก็จะพูดได้บ้าง แล้วทุกคนเขาจะเรียกแม่ว่าชาชิมา เพราะชื่อจริงชื่อสัตสิมา แต่เขาจะเรียกแม่ว่า
ซาซิมิเพราะเขาจำไม่ได้
ไม่เขาจะเรียกชาชิมา
ซาชิมิ
<laughs> lobster ใหญ่มาก ร้านเมื่อกี้เราได้หนึ่งแสนนะคะ ทั้งหมดหนึ่งแสนวอนนะคะ โต๊ะเป่าหยุยนะคะ
ไม่เอาอีกแล้วเหรอใจ มาก
How much How much kilo one kilo how much Wow.
ลดราคาลดราคา แม่ขอลดราคาเขากลับให้ดูด้วยนะ เมื่อกี้พอตกลงว่าจะซื้อปุ๊บทุบหัวปักวงแตกกระเด็น
ถ่ายทันหรือเปล่า
ไม่ได้ถ่ายปิดพอดี วงแตกกันหมดเลยนะทุกคน
แตก
วงแตกทุบหัวปลาทุบหัวปลา
ทุกหัวปากปัก
ปัก
ทั้งกระเด็น
แต่มันก็สนุกนะ
ทั้งกระเด็นทั้งน่ากลัว
แม่เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกใช่ไหมแล้วพวกเราอ่ะกลัวเป็นหวัดแม่ก็กลัวเป็นหวัดก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเดินตรงนี้ดูอาหารทะเลแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะ
ไปช้อปปิ้ง indoor
ใช่เดี๋ยวเราจะไปร้านที่แท็บบอกว่าดาราเยอะๆเมื่อกี้นะคะถ้าดารามากินมันก็คงต้องอร่อยอยู่ระดับหนึ่งแล้วเนาะเออเออเออ
แต่อีกระดับหนึ่งก็คือว่าแถบนั้นน่ะมันจะมีแบบลูกค้าเยอะกว่าแถบนี้มันก็เลยดูเหมือนคึกคักไงแล้วร้านแต่ละร้านเนี่ยมันก็จะมีแบบนายหน้าเข้ามาดูว่าเอ๊ะเราดูปลาอะไรแล้วมันก็จะแนะนำร้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะพูดภาษาจีนไม่ถามว่าอ่าเคยพูดภาษาจีนได้หรือเปล่าอะไรแล้วมือพาไปร้านฟันเรานะคะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ใช่เพราะฉะนั้นเราเดินเราเลือกเลยจ้ะ
เราเราจะไม่มีโอกาสเลือก
ทุกคน แบบเวลาเราซื้อปลาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีนายหน้าใช่ไหมแบบเอ้ยไปกินร้านนี้แล้วเขาก็จะพามาเลยก็เหมือนแบบทางร้านอาหารเขาจะส่งคนมา
เป็นนายหน้าเป็นนายหน้า
เหมือนดัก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 ไว้แบบสมมติเราซื้อของปุ๊บเขาก็จะเดินมาหยิบเราไปเลยจ้ะซึ่งคราวที่แล้วก็โดนอย่างนั้นแหละแต่คราวนี้เราเดินเลือกแล้วว่าร้านไหนคนเยอะร้านไหนน่ากินเนาะนี่จ้ะร้านเบอร์สิบหกนะคะ ไปเลยค่ะหญิง เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตกลงกันนะคะว่าจะยังไงนะคะจะทำอะไรกับเมนูไหนบ้างนะจ๊ะ เริ่มต้องใช้ไมค์ใกล้หน่อยนะคะเพราะว่าโต๊ะข้างๆเขาค่อนข้างเสียงดังเราก็เลยจะต้องใช้ไมค์นิดนึงนะคะดูสิหญิง จิ้มซาชิมินะคะ อืม อร่อยมากปลาแซลมอนคือสดมากนะหญิงเก้าร้อยห้าสิบประมาณชิ้นนี้ชิ้นใหญ่มาก ไปแล้วค่ะครึ่งชิ้น จะเห็นได้ว่าครอบครัวเราเป็นคนกินเร็วมากนะคะห้ามช้านะแม่ช้าหมดอด <laughs> นี้นะคะเป็นจานรวมหอยมาจากหอยตัวนี้นะคะหอยเชลล์เหรอเป็นหอยเชลล์แบบเล็กๆจิ้มกับซอสเกาหลีมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นรสแบบเค็มๆอะไรยังไง
แม่กิน
เค็มๆเผ็ดๆนิดๆอันนี้หอยตลับ เดี๋ยวเรารอปูนะคะเมื่อกี้เขามาเสิร์ฟแล้วแต่เขามาเสิร์ฟเป็นแบบตัวหญิงฉันก็เลยบอกว่าช่วยช่วยหั่นให้หน่อยได้ไหมเพราะไม่งั้นมันจะแบบกินยากมาก
ร้านแถวนี้วิธีคิดราคาเขาจะคล้ายๆกันนะคะก็คือจะมีคิดราคาต่อหัวหัวละสี่พันบาทเอ้ยสี่พันวอนแล้วก็
สี่พันวอนเป็นค่าแบบใช้บริการเหมือน service charge อะไรเงี้ย
ค่านั่ง
ถ้าที่ไทยก็จะเป็นหาดราไวย์ใช่ไหมที่ทำวิธีนี้แต่ว่ามันก็จะได้แบบราคาที่แบบราคาเดียวอะต่อเมนูแบบแปดสิบบาทร้อยบาทอะไรเงี้ย อันนี้นะคะจะเป็นหอยหลอดนะ นี่ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นปลาตัวเป่าหยุยนะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ เนื้อแบบแบบอู้น่ากินมาก มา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 กินกัน ปูตัวใหญ่มากนะคะ น่ากินเวอร์ ดูมีมันด้วยนะทุกคน เนี่ยมัน มาลองชิมปลาดูนะคะว่าเป็นไงบ้างนะคะ นี่นะคะ บอกว่าจะมี onion on top นะ อืม ปลานึ่ง แต่มันเนื้อมันจะหยาบๆนิดหน่อย
ไอ้ตัวเป่าหยีเนี่ยมันจะตัวแบบป้อมๆกว่า อันเนี้ยมันจะออกตัวรีรีรีกว่า พอพอพอพูดกับคนขายคนขายเขาก็บอกตัวเป่าหยีมันไม่ใช่นะคะ
มันน่าจะคนละสายพันธุ์
มันน่าจะคนละสายพันธุ์อันนี้เนื้อหยาบ
อันนี้นะคะ เป็นปูม้าเกาหลีนะคะ ดูครับจะให้ดูไข่มันแบบฉ่ำมาก มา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 
ตรงที่ปกติปูม้าเนี่ยเราก็จะกินเป็นปูเนื้อ ป้าแกบอกว่าให้กินเป็นตัวเมีย
อืม
มีไข่แล้วก็นางก็ชี้ให้ดูวิธีดูไข่ แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนนางหลอกหรือเปล่านะคะ เพราะนางอาจจะไม่มีปูตัวผู้
<laughs>
เพราะว่าเราร้องหาปูตัวผู้ อันนี้ก็จำไว้ก่อน
อันนี้เป็นหอยคล้ายๆหอยหลอดเนาะ อืม อร่อยมาก มาค่ะ เมนูที่ภูมิใจนำเสนอ ทุกคนดู ดูหอยเชลล์ตัวใหญ่มาก ลืมเอาซอสแบบซีฟู้ดไทยมานะ ต้องใส่ถุงมือนะ จะได้ไม่เลอะ มาลองกินปูม้านะคะ ว่าเป็นไงบ้าง เอาจริงรสชาติเหมือนปูไทย ปูม้าไทยแค่ตัวใหญ่กว่า แต่ร้านที่เราซื้อปูม้าเนี่ย
นำปูม้าเกาหลีค่ะ
เขาถึงทำเกาหลีถึงมีปูดองอร่อยไง ได้ข้อสรุปแล้วนะคะ ปูม้าที่เนี่ยมันจะหวานน้อยกว่าปูม้าที่ไทยนิดนึง
ผู้เชี่ยวชาญด้านปูบอก
นี่ มาจ้ะ หอยนี่คืออร่อยมากหญิง มี bamboo clam นี่อร่อยมากนะคะ หอยไม้ไผ่ถ้าเกิดแปลเป็นไทย อืม หอยเชลล์อร่อยมาก ไอ้ bamboo clam เนี่ย
พันห้า
มันอารมณ์คล้ายๆผัดพริกเผาอ่ะ ในไทยอ่ะ
เมื่อกี้
ก็ต้อง enjoy กับแทบนะ เพราะเดี๋ยวแทบจะไม่ได้กินอีกหลายวันเลยนะ แม่ด้วย ด้วย ทุกคนคอเลสเตอรอลพุ่งหมดยกเว้นแทบ อืม
คือสูงจากการกินเยอะด้วย แล้วก็สูงจากแบบกรรมพันธุ์ คือคอเลสเตอรอลเนี่ยร่างกายเราสร้างเองอยู่แล้ว อย่างบ้านเราเนี่ยก็จะสร้างคอเลสเตอรอลเอง
อืม
เป็นกรรมพันธุ์เลยล่ะค่ะ ที่คอเลสเตอรอลสูง พ่อกับแม่ก็กินยาแล้ว ก็เริ่มไม่รู้จะเพิ่มกินหรือเปล่า
วินกับบิ๊กก็เริ่มแล้วนะคะ แต่แท็บอะปกติถ้าไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรแท็บเป็นคนกินอะไรที่มันซ้ำๆแล้วกินแบบแคลอรี่ค่อนข้างต่ำ นี่ให้ดูทุกคนปู blue clam อะแล้วกินกับพวกแบบ onion อะไรอย่างเงี้ยอร่อย
วินจำได้ว่าปูตัวใหญ่ตัวเนี้ยมันชื่อ snow crab มันแพงมากที่ญี่ปุ่นตัวหนึ่งประมาณหมื่นสี่ตัวไซส์พอๆกันนะคะ แต่อันเนี้ยที่เกาหลีอ่ะพันหกร้อยบาทนะคะ
นี่ค่ะ
ที่อื่นก็แพงนะ
เราลองชิมนะฮะว่ามันปู snow crab เป็นไง
แล้วคือพี่เอิร์ธเข้าไปแก้ใช่ไหมในรูปใน Excel
อืมปูที่เกาหลีอร่อยนะแต่ว่ามันไม่หวานเท่าที่ไทย ที่ไทยหวานกว่านิดนึงแต่เนื้อแน่น ดูนะ เนื้อมันอารมณ์แบบมันแน่นแล้วเวลาบีบอย่างเงี้ยมันออกมาหมดเลยนะทุกคนเมื่อกี้ที่บีบให้ดู เนี่ยบีบออกมาหมดเลย จัดเต็มมาละให้ดูกระดองนะคะที่นี่มันจะเป็นปูไข่แบบนี้ไข่เยอะมากปูปูแบบเนื้อแน่นจริง มาลองชิมเราก็ต้องกินกับน้ำจิ้มนิดนึงป่ะ
ไม่ต้อง ไข่ปูอร่อยมาก
อร่อย
แล้วพ่อกินไข่ปูหมดเลยเหรอ
อืม
หนึ่งกระดองอะนะ
อร่อยมากทุกคนเดี๋ยวเราจะกินหอยอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็จะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวมากนะคะมาค่ะกินกับนี่อร่อยจริงทุกคน
มึงก็ไม่ทุบให้กู พ่อ
นี่หญิงให้ดู มันเลิศปะหญิงให้ดูมันเลิศปะ ทั้งหมดกี่บาทนะคะพ่อ
ส่วนในนี้ไม่มีอ่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันวอน
แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันวอนนะคะค่าทำและก็ค่านั่งนะคะเป็นเงินทั้งหมด
สี่คน
สองพันแปดร้อยแปดสิบหก ค่ะบวกกับที่เราซื้อประมาณ สองแสน กว่าวอนรวมๆมื้อนี้ก็ประมาณ หกพัน กว่าซึ่งแนะนำนะคะให้นำซอสซีฟู้ดมาคราวที่แล้วครับก็เอาซอสซีฟู้ดมาใช่ไหมมันก็เลยกินได้แบบฉ่ำๆทุกคนซอสที่นี่มันอร่อยไหมมันอร่อยแต่อาจจะไม่ตรงจริตกับคนไทยเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใครที่ชอบซีฟู้ดจริงๆมาตลาดนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะคะค่อนข้างถูกนะเนี่ยสี่คนตกประมาณแบบพันคนละพันห้าอย่างเงี้ยเออพันห้าพันหกอย่างเงี้ยก็คือกินปูแบบ snow crab อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ปิดตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวใครที่ดู vlog นะยังพาไปเที่ยวพาไปเดินเล่นอะไรกันอีกเยอะนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละจ้ะบ๊ายบาย